สวัสดีครับทุกท่านครับผมโรจน์มิลาดครับแล้ววันนี้ครับข้างหลังผมเนี่ยทุกท่านจะเห็นครับว่านี่คือเจ้ารถฮุนไดตัวใหม่ล่าสุด Hyundai Staria ครับ วันนี้ครับรถคันนี้เนี่ย เรียกว่าเป็นคันแรกในเมืองไทยก็ได้ครับที่จะมาติดระบบมัลติมีเดียนะครับเพราะว่ารถคันนี้เนี่ยเป็นรถที่เอาไว้ใช้กับครอบครัวแล้วเขาบอกว่าได้ถึง 11 ที่นั่งนะครับภายในระบบเป็นยังไงแล้วนั่งได้ดีจริงหรือเปล่านะครับตามผมไปชมกันต้องยอมรับว่า เป็นรถที่รูปทรงเนี่ยมันดูแปลกตาไปเลยครับแล้วที่สำคัญคือรถสูงนะฮะผมสูง 180 เนี่ยรถสูง ใช้ได้แล้วกระจกนี่ใหญ่มากอันนี้ใช้ได้เลย นะครับเดี๋ยวตามมาดูในรถครับว่าระบบเขามีอะไรบ้าง ก็เรียกได้ว่าเขาทำมามีความล้ำใช้ได้เลยครับแล้วก็ต้องยอมรับว่ารถรุ่นใหม่ๆตอนนี้ เทรนด์ทุกวันนี้ในหน้าจอใหม่นะครับเป็นดิจิตอลหมดแล้วนะครับจอตัวนี้น่าจะเป็นดิจิตอลขนาด wide นะครับ น่าจะเกือบ 10 นิ้วได้แล้วก็มีจอหน้านี่ จอนี้ ผมดูแล้วเนี่ยก็ประมาณ 8 นิ้วนะครับ คันนี้ครับแล้วก็เกียร์ครับเป็นสวิตช์หมดแล้ว นะครับ แต่มันมีอันนึงคือน่าจะทำมาเพื่อตอบรับกับ รถที่อยู่พวงมาลัยซ้ายเนี่ยนะครับถ้าเกิดเราเพิ่ม volume นะครับผมรู้สึกว่าต้องเอื้อมหน่อยหนึ่ง แต่มีตรงนี้เพิ่มลดเสียงได้ แต่ว่าผมก็คิดหลายทีแล้วว่าเอ๊ะทำไมมันไม่ทำให้ volume มาอยู่ข้างนี้มันจะง่ายกว่า แต่ว่าน่าจะเป็นรถที่ดีไซน์มาสำหรับด้านซ้ายนะครับทุกท่าน ภายในระบบก็ครบเลยครับแล้วเห็นบอกว่ามีกล้องมองหลัง เดี๋ยวเราถอยหลังกล้องมองหลังขึ้นครับเลี้ยวตามพวงมาลัยและเห็นรอบคันเลยครับ โอเค ยังไม่ค่อยถนัดครับทุกท่านกดเกียร์ P มันเป็นเกียร์สวิตช์เอา โอ้มีนี่ด้วยมีแบบ lane assist นะครับ คือช่วยในการขับเลยครับให้อยู่ในเลน ก็เรียกว่าฟังก์ชันครบทีเดียวมีความสงสัยว่าถ้าผมไปนั่งด้านหลังๆเนี่ย ตัวสูงๆเนี้ยจะ work หรือเปล่าเดี๋ยวตามไปชมกันครับ นะครับแต่ผมมานั่งด้านหลังตรงนี้ก็ โอเคเลยนะ แบบตัวสูง 180 เนี่ยก็รู้สึกว่ายังมีความกว้างแล้วก็ขา ใช้ได้เลยเดี๋ยวไปลองนั่งข้างหลังดีกว่า ทุกท่านโอเคก็โอเคนะแต่ขาติด ถ้าเกิดจะให้ตรงนี้นั่งสบายเนี่ยถ้าผมนั่งเนี่ยขาติด ครับคนตัวสูง 180 เนี่ย นอกจากนั่งตรงกลางแบบนี้ นั่งตรงกลางแบบนี้ก็ยังโอเคแต่ที่ชอบคือเอนเบาะได้โอเคเลยนะ ไม่ตั้งเพราะว่ารถบางรุ่นเนี่ยเบาะตั้งแล้วเรารู้สึกนั่งแล้วมันอึดอัดไม่สบายอ่ะ แต่ผมว่าไฮไลท์จริงๆน่าจะเป็นเบาะตัวนี้มากกว่านะ นี่ตัวนี้ ถ้าให้ข้างหลังนั่งได้เนี่ยเดี๋ยวข้างหน้าก็นั่งได้ด้วย มันก็จะขาก็จะติดไปหน่อยนะ ต้องถอยมาอีกแก๊กหนึ่ง ถือว่า ถ้า คนตัวใหญ่ๆมากๆก็อาจจะเหมาะกับการนั่งหน้าเลยหรือว่าแถวนี้ผมว่าจะดีที่สุดนะครับ ตัวนี้กับข้างหลังเนี่ยเอาไว้ให้เด็กนั่ง นะครับหรือเป็นผู้หญิงนั่งจะดีกว่าเบาะตรงนี้นะน่าจะเหมาะกับผู้หญิงเลย นะครับเพราะว่าผมยังนั่งแล้วรู้สึกเล็กไปหน่อยสำหรับผมนะ เล็กไปนิดหนึ่ง โอเคแล้วเดี๋ยวไปดูดีกว่าว่ารถคันนี้ติดอะไรบ้างนะครับ นี่ครับฮุนไดคันนี้นะครับมีระบบมัลติมีเดียมาแล้วแต่ว่า pain point ก็คือ ผมเชื่อว่าทุกคันต้องมาทำแน่นอนนะครับก็คือจอ ที่จะให้คนหลังๆดูครับคันนี้ก็เลยมาใส่จอเพดานครับขนาด 15.6 นิ้ว นะครับจอตัวนี้เป็นระบบ Android ครับหน้าจอเป็น IPS ภาพดีมากทัชสกรีนนะครับ แล้วต้องบอกว่าเจ้าของรถคันนี้เป็นพ่อบ้านที่แบบเอาใจลูกๆเลยนะครับเพราะว่าคันนี้เขาใส่เกม นี่ครับ Nintendo Switch แล้วเรามาต่อรองครับว่าเล่นบนนี้ได้หรือเปล่า นะครับ โอเคก็ สรุปว่าเล่นได้นะครับแต่ผมเล่นไม่เป็น กดกลับโฮมนี่ ครับอ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูว่า จอเพดานนี้ เล่นเกมนะครับได้ด้วยแล้วก็เป็นระบบ Android ดู YouTube ทุกอย่างได้ในตัวเลยนะครับเดี๋ยวดูตอนเสร็จติดตั้งในรถคันนี้แล้วจะเป็นยังไง แล้วคันนี้ครับเขายังใส่ตัวนี้ครับ Wi-Fi router ซึ่งใส่ซิมการ์ดเข้าไปแล้วมันจะปล่อย Wi-Fi เพื่อให้ทุกคนในนี้สามารถจะมีอินเทอร์เน็ตได้รวมถึงไอตัวจอเพดานนี่ก็สามารถจะดูเน็ตได้โดยไม่ต้องเสียเวลาแชร์ hotspot จากมือถือของเราเลยครับ นี่ครับคันนี้
จะไม่แย้งหากยังไม่มีอะไรจะกล่าวยอมมอบใจมาซะดีๆความผิดของเธอนั้นมีดังนี้นั่นคือเธอน่ะเห็นฉันเป็นคนอื่นไกลเชื่อเธอว่าฉันพร้อมไม่ว่าเป็นเรื่องใดโทษนะคะที่รักเธอยังฟังอยู่ไหมข ราะต่อไปมันก็สำคัญแอบเมื่อเธออยู่คนที่
ครับทุกท่านเป็นไงบ้างครับกับระบบมัลติมีเดียในรถคันนี้นะครับที่ติดจอเพดานอย่างที่ทุกคนเห็น นะครับใครที่ใช้รถฮุนไดรุ่นนี้ แล้วแน่นอนครับต้องการจะให้คนนั่งเยอะๆเนี่ย11 คนเข้าไปในรถแล้วมีความบันเทิงในรถ โฟกัสไปที่จุดเดียวก็คือจอเพดานอย่างที่เห็นในคลิปครับ นะครับใครที่สนใจครับก็สอบถามมาได้ครับที่ Mirage Audio ครับเราเชี่ยวชาญทางด้านระบบภาพและเสียงในรถยนต์ให้กับทุกท่านครับ สนใจสอบถามได้ครับแล้วก็ขอขอบคุณครับที่รับชมคลิปนี้มาต่อถึงตอนนี้ครับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ